ต้นไม้แห้ง และกอไผ่วัดบงชัย ที่ถูกไฟไหม้ ตอนนี้ล้มลงมา <laughs> ก็ตอนนี้ให้พี่หนานสายันมาช่วยตัด ตัดเก็บตรงนี้ลงเนาะเนื่องจากฝนตก ต้นไม้หักโค่นลงมา ครับ นาตยานก็ช่วยงานวัดได้ทุกๆอย่าง ตัดใจเก็บตรงนี้ลงไป ไม้ยืนต้นก็โค่นลงได้ เนื่องจาก ฝนตกลมพัดมา ต้องตัดใจเก็บไปถ้าไม่เก็บก็ ทางตรงนี้ก็ไม่สามารถเดินได้ครับ ไม้ลงมาทับกันหมดเลยครับ ไม้แก่ไม้แห้งก็โดนลมก็พังก็ล้มครับหักโค่นลงมา ต้องตัดจัด เก็บ ออกจากเส้นทางตรงนี้ทางสัญจรไปมาเข้าสู่สวนเกษตรของชุมชนชาวบ้าน แต่ละวันก็มีเหตุการณ์อะไรที่ เข้ามาให้ต้องมีได้ทำทุกวัน เครื่องมีปัญหาอีกแล้วครับ เครื่องตัดก็มีปัญหาทุกอย่างปัญหาทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทุกเวลา ปัญหาคือมีไว้ให้แก้ เมื่อมีปัญหาแล้วก็ต้องแก้ครับแก้ไข <laughs> เครื่องก็ขัดข้อง ต้นไม้ก็ล้มเส้นทางจราจร ก็ถูกต้นไม้ล้มขวางทาง ทุกอย่างก็ต้อง ค่อยคิดค่อยค่อยทำค่อยแก้ไขไปครับ ชีวิตเราเหมือนกันครับ ทุกชีวิตก็มีเหตุอะไรที่ต้องมาเข้ามาเจอมา ให้เราต้องได้คิดได้ทำได้ ศึกษาชีวิตกันแต่ละคนแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยทำไปครับ ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้ครับมีทางออก ค่อยทำไป ไม่เอาไม่ยึดติดว่าจงทุกนั้นจะต้องเป็นอันนี้อันนี้จะต้องเป็นนั้น ไม่มีอะไรที่เที่ยงแท้แน่นอนครับ ถึงเวลาก็จะต้อง ดับสิ้นล้มสลายไปเป็นธรรมดา ครับพื้นที่พื้นที่เป็นพื้นที่ของวัด วัดต้นไม้ล้มมาพาดมาที่สถานที่นี้ ตอนนี้เก็บเก็บ ใบเล็กๆที่อยู่ป่านี้ออกไปแล้ว ก็เป็นพื้นที่ถนนที่ต้องสัญจรไปมา ทีนี้ล้มมาหักโค่นล้มมาหลายต้นแล้ว กับที่ต้นโพที่ล้มเมื่อ ก่อนหน้านั้น สองเดือนที่ผ่านมาช่วงช่วงหน้าแล้ง และต้นนั้นก็เอ็นไปทางโน้น ก็คาดว่าคงจะล้มอีกไม่ช้านี่ครับ ถ้าหากโค่นลงไปก็ ต้องเก็บอีก ต้นต้นใหญ่ๆนี่ก็ ต้องรอเวลา เก็บไม่ทัน เก็บเฉพาะที่เป็นการ เข้ามาในเส้นทางการการจราจรก่อน ส่วนไม้ที่อยู่ข้างใน ข้างในก็ ไว้มีเวลาก็เก็บครับ ครับก็ขออนุโมทนา กับทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามคลิปของหลวงปู่ด้วยดีตลอดมาตลอดไป ขออำนวยพรให้ทุกท่าน ขอบุญญาบารมีหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ หน้าลานธรรมพุทธสถานพระพงชัยแห่งนี้จงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ